สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกค่ะ คือออสเตรเลียเปิดประเทศแล้วนะ เปิดประเทศในที่นี้นะคะ หมายความว่าวีซ่านะคะ ทุกๆประเภทเลยสามารถเข้าได้นะ และแน่นอนนะคะ รวมไปถึงวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าจะคุยโมนะทุกคน อันนี้จะพูดจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลนี้นะ อันนี้จะเปิดมาจากเว็บไซต์ของทางรัฐบาลออสเตรเลียเลยนะคะ หน้านี้นะคะ ข่าวนี้นะเขาอัปเดตเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์หรือว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะทุกคนซึ่งเป็นวันเกิดจ๋าด้วยนะ ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าพี่สาวจ๋าที่อยู่บริสเบนนะคะเขาโทรมา Happy Birthday จ๋าแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยออสเตรเลียจะเปิดประเทศแล้วนะ แล้วจ๋าก็แบบอ้าวก็มันก็ให้นักเรียนอะไรวีซ่าทำงานเข้าได้แล้วนี่แล้วแบบเปิดประเทศยังไง บอกก็เนี่ยวีซ่า tourist ก็เข้าได้แล้ว แล้วคือตอนนั้นจ๋าก็ยังแบบไม่ได้ตามข่าวอะไรแล้วแกก็บอกมาจ๋าก็แบบเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ search ๆดูนะคะด้วยทุกคนคือแบบดีใจมากๆนะคะ ถือว่าเป็นแบบของขวัญวันเกิดจากปีนี้เลยจากออสเตรเลียเลยก็ได้นะทุกคนอ่ะนี่นะคะ หน้าแรกเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า reopening to tourists and other international travelers to secure our economic recovery นะคะ ที่เขาเปิดเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อที่จะเหมือนรักษา เศรษฐกิจของประเทศเอาไว้นะทุกคนก็คือเหมือนประเทศไทยอะถ้าไม่เปิดก็คือตุยเย่นะทุกคนคือมันไม่มีเงินที่ไหนมาแล้วคิดว่าออกไหมเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า Australia will reopening to all fully vaccinated visa holders นะคะก็คือจะเปิดรับนะคะให้กับคนที่ถือวีซ่า all นะคะ fully vaccinated ก็คือคนที่ถือวีซ่าทุกๆประเภทที่ทำไมคะ fully vaccinated ฉีดวัคซีนแล้วครบ 2 เข็มนะคะ หรือว่าครบโดสนะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า welcoming the return of tourists, business travelers and other visitors from 21st of February นะก็ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ ใครที่รอกำลังจะไปเที่ยวออสเตรเลียอยู่จะไปเยี่ยมญาติเยี่ยมแฟนเยี่ยมเพื่อน ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ก็ดีใจด้วยจริง ๆนะคะ รวมถึงตัวจ๋าเองนะทุกคนจ๋าก็ตั้งแต่รู้ข่าวเนี่ยก็ search หาแบบว่าตั๋วเครื่องบินแล้วนะ เออฉันจะไปเลยนะ เพราะว่าจะยังมีวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนอยู่นะคะ 3 ปี แล้วมันจะหมดตอนเดือน July ของปีนี้ แล้วก็แบบตอนแรกที่มันยังไม่เปิดแล้วจะแบบว่าเฮ้ยตายแล้วแบบฉันจะได้ใช้วีซ่าอีกไหมเนี่ยเพราะได้ตั้ง 3 ปีอะไรเงี้ยทุกคนครั้งล่าสุดที่จะไปคือวันที่10เออเนาะของจะไปตั้งแต่ประมาณเดือน July ของปี 2019 อ่ะเออก็ติดโควิดอะไรเงี้ย ส่วนนี่นะคะก็อีกเว็บไซต์หนึ่งนะจะเอามาจาก ABC News นะคะ เขาบอกว่า อันนี้เหมือนเขาจะเป็นในเชิงแบบตอบคำถามนะทุกคน เขาบอกว่า what you need to know about Australia borders opening to all international arrivals นะคะ ก็คือว่าอะไรที่คุณควรรู้นะคะ เมื่อวันที่แบบออสเตรเลียเปิดให้แบบว่า international arrival เปิดให้ทุกๆคนนะทุกๆชาติเข้ามานะ นี่นะคะเขาบอกว่า คนที่จะเข้ามาได้เนี่ยจะต้อง ฉีดวัคซีนนะคะให้ครบ 2 เข็มนะเขาบอกว่า the condition is you must be double vaccinated to come to Australia นะคะก็คือฉีดวัคซีนให้ครบ 2 เข็มอะก็คือ double นะคะเขาบอกว่าแล้วถ้าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนล่ะ what about unvaccinated travelers นะคะคนที่เดินทางแล้วแบบไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาบอกว่า คุณจะต้อง provide proof that there is a medical reason that they cannot be vaccinated ก็คือต้องมีproof อะก็ต้องมีข้อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะคะจะเป็นผลจากแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ว่าเหตุผลทางการแพทย์นะคะว่าทำไมคุณถึงฉีดวัคซีนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าบางคนฉีดวัคซีนไม่ได้อาจจะเด็กไปหรืออาจจะมีโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วถ้าอยากจะเดินทางเข้าออสเตรเลียคุณก็ต้องโชว์หลักฐานเนี้ยว่าทำไมคุณถึงไม่ได้รับวัคซีนนะคะแล้วคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะคะจะต้อง quarantine ที่โรงแรมด้วยนะคะคำถามต่อไปนะคะถามว่า will you ever need three doses of a COVID vaccine to be considered fully vaccinated เขาถามว่าแล้ว โดสที่ 3 เนี่ยพูดง่ายๆนะว่าโดสที่ 3 เนี่ยจำเป็นไหมนะคะ ในการที่จะเข้าออสเตรเลียเขาบอกว่า the answer to that is no นะคะไม่จำเป็นนะสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะให้มันเป็น double vaccinated นะคะยี่ห้อเดียวกันครบ 2 เข็มแล้วยังไม่ได้ฉีดเข็ม 3 เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะ 2 เข็มเขาก็ยอมรับนะแต่ต้องเป็น 2 เข็มที่ยี่ห้อเดียวกันเด้อ โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่านะคะใครที่กำลังจะเดินทางเข้าออสเตรเลียเนี่ยอยากจะเดินทางเข้าก็ดีกำลังจะเตรียมตัวขอวีซ่าก็ดีอะไรก็ดีนะคะเกี่ยวกับประเทศนี้นะจักก็แสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคนเราจะได้กลับไปที่ออสเตรเลียกันแบบว่าอย่างเต็มที่แล้วนะคะหลังจากที่เขาปิดประเทศมาได้แบบ2 ปีจะบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นอะไรที่แบบปิดนานมากๆมากๆมากๆแล้วเขาก็ล็อกดาวน์กันแบบจริงจังด้วยนะทุกคนคือแล้วแม้แต่แบบการเดินทางข้ามรัฐอะรัฐแบบสมมตินะพี่สาวจะอยู่ควีนสแลนด์นะคะเขาจะไปนิวเซาท์เวลส์อย่างเงี้ยเขายังไปไม่ได้เลยนะถ้าไม่ฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบช่วงหนึ่งก็จะล็อกดาวน์เลยแบบรัฐห้ามแต่ละรัฐข้ามไปมาหากันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบเคร่งมากทุกคนนะตอนนี้ก็ผ่อนปลนผ่อนคลายแล้วนะคะวันนี้ที่จะอัปเดตนะเร็วมากที่สุดก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะถ้าหลังจากนี้ออสเนี่ยจะปิดอีกหรือจะเลื่อนการเปิดออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะมีข้อมูลจะนำมาอัปเดตเนาะแต่ณวันนี้นะคะที่เรารู้กันว่าออสเตรเลียจะเปิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้เปิดก็คือเปิดในตอนนี้นะคะถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะจ๊ะส่วนใครนะคะที่อยากจะขอวีซ่าด้วยตัวเองนะคะสามารถกลับไปดูคลิปอันเก่าที่จะเคยทำไว้ได้เลยนะเมื่อปี 2019 แล้วนะคะมันก็อาจจะแบบ 2 ปีกว่าแล้วอะแต่ตอนนี้การขอวีซ่าจะไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนเนาะเพราะมันมีโควิดเพราะมันมีอะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่าสามารถเข้าไปดูแบบดูข้อมูลก่อนได้นะคะว่าที่ผ่านมาจะทำเองทำยังไงจะขอเองนะทุกคนแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยทุกอย่างทำออนไลน์นะคะถึงเวลาเราก็แค่ไปทำ fingerprint ก็คือไปสแกนลายนิ้วมือแค่นั้นอะจบเสร็จสิ้นแล้วก็วีซ่าก็ส่งมาทางอีเมลอะไรเงี้ยคือแบบสบายมากนะคะเป็นประเทศที่แบบว่า ไฮเทคสุดๆนะอ่ะนะคะทุกคนก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ มาอัปเดตเร็วๆนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่กว่านี้นะจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังแน่นอนที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อติดตามข้อมูลที่อัปเดตยิ่งๆกว่านี้ขึ้นไปอีก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ